ชวบ
สกีกันหนึ่ง
แวบแวบแวบ มันขอ โอเค
ปรับ2-3 วันก่อนอะ ไม่ได้ทำอะไรทางเกมมัวแต่ปรับจนยืนปรับแบบคนมายิงเออยิงไปเถอะปรับความไว
จะเป็นชื่ออะไรว่า
ไอแนว
The revived
ความไว
ตั้งอ่ะ
flight will arrive in 1 minute.
ไอ้นี่พี่มันจะมีความไว สลับ scope สลับความไวอ่ะ
ใช่ แนวไอตัวแนวตั้งอ่ะ
มันจะมีสลับความไว ไอ้มันจะมีสามอันอ่ะ
ใช่
ต้องดูว่าก่อนหน้านั้นพี่เป็นอันไหน
แต่ละขั้นแต่ละขั้น
Chip terminal is almost ready.
อุ๊ยเรามาไกลแล้วมีใครยังไม่ได้ไหมครับ
ครับบางกดเปิด skill ไฟวิ่งเลย <laughs>
<laughs>
รีบเลยรีบ
นะไม่ต้องรีบหรอกผมอยู่ไกลผมไม่แย่งหรอกจริงๆ
The safe zone is collapsing.
<laughs> ไม่อยู่โดมิแล้วจะไปแย่งไง
TPP FOV เท่าไหร่ครับ80ครับของผมปรับไว้80
<laughs> ชู
โอนมันก็ กว่ามันจะมาถึงเราอ่ะคือโอนจากโน้นอาทิตย์หนึ่งแล้วกว่าจะมาถึงเราอีกอาทิตย์หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวปล่อยนะยังไม่โดดเดี๋ยวเอาปืน
การโอนเงินข้าม ใช่
เขาขับรถชนต้นไม้อยู่พี่ปล่อยไปเถอะ <laughs> ยิงฉันสิ
ครับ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 
บีบแต่ยิงฉันสิ
<laughs>
อารมณ์แบบแน่จริงก็มายิงฉันสิอะไรเงี้ย
The revived flight will arrive in 1 minute.
นั่นคือ airdrop สองลูกมันก็ไปอยู่ตรงจุดที่ไอ้นี่พอดีได้นะ
Airdrop has been delivered.
เออแปลกเลย
อืม
เนี่ย
ช่วงเว็บ
ฮอไม่ได้อยู่ต่ำเลยนะพี่กดลงฮอปุ๊บพี่ยืนอยู่หลังคาเลยไม่ได้ล่อนไม่ได้โดด
อ๋อ
อีกลูกนึงคงยังไม่มีใครหรอกแต่มันโล่งจังเลยนะเนี่ย
ว่าว่านั้นพี่ขับฮอแล้วจะเหยียบหัวฟิล์มฟิวไป standoff ออกนอกวงเลย
เออเมื่อวานอ่ะโอ้ชนพระ
ตายวง
ไอ เราอะฮอเราอยู่นอกวงกันใช่ไหมโอ้ชนท้ากระเด็นออกนอกวงไปเลยอะ ก็ airdrop ลูกนี้หาย
แล้วของพี่เจอกับตัวเองวันนี้ เจอกับตัวเองอาร์มขับ
เอ๊ะ
น้องน้องชอบ
อ๋อนี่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 สามตัว
นี่แหละน้องฟ้า
แล้วเขาเก็บ perk snipe มาทำไมมันไม่ใช่นี่พี่มันไม่ใช่ใจเย็นๆนะ
เก็บเผื่อไว้ เปล่า
Chip terminal is almost ready.
อย่ายิงน้องเอ้ย เอ้ยโอ้โหจะเล่นกันไม่ได้โอ้โหอะไรวะ
เออ
แหมจะขอเล่นกับน้องก็ไม่ได้
นะว่าแต่ร้อยเปอร์ไปไหนไม่อยู่
น่าจะอยู่ฝั่ง
ไป
อยู่น่าจะ
นิวเคลียร์หรือเปล่า
เปิดทำงานครับ
ทำงานครับ ช่วงนี้น่าจะงานยุ่ง
ช่วงนี้งานยุ่งครับ
ไปพัก เกมก่อนเอา ตังค์ก่อน
The safe zone is collapsing.
นิวเคลียร์หรือเปล่านะ
โอ้ยทนาย
มีสไนยิงครับนี่ไงอยู่หลังคาบ้านเนี้ย น้องฟอนนะ พี่ว่านะตัวละครเขียวๆนี่พี่ว่าใช่
ใช่เหรอ
อ๋อ ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว
มองไม่เห็นเลย
นั่นไง <laughs> โดน JK ด้วยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เสียง kill feed มันไม่ใช่ตรงนี้นี่พี่
อืม
โอ้เขา JK เหมือนกันนี่ว่า
แต่ตัวละครเขียวเขียวเขียวเหมือนกัน ข้างล่าง
จอดมองก่อน มีเพื่อนอีกเปล่า เอาเลย เอฟ คิดว่ารถคันนั้นจะพาไปหาเพื่อนไหม
นี่ไงพาเพื่อนมาแล้ว
นี่ไงมอไซค์มาเนี่ยพาเพื่อนมาโอเคโอเค
โอ้โห
นี่นี่นี่เต็มเลย เราจอดแบบเดิมเอ๊ะ <laughs> กลับที่เดิม เฮ้ยทำไมรถมันหลายคันอะเกินนี่เนี่ย
ตรงรถเอาเต็มเลยเราเปิดไปได้ไหม
Watch out. K9 unit incoming.
เต็มเลยอ่ะ
มีดอกเอาไง ระวังหลังเข้านะ
อุ้ยหมา หมาใครวะ
Airdrop has been delivered.
โอ้ยโดนหลัง
หลังเข้าครับ
เยอะนะ ทีมเราก่อแตกหมดเลยนะน่ะ
เชี่ยมันไม่ตาย <laughs> อะไรครับเนี่ย
แหม
ทำไมมันไม่ตาย
ยิงจากไหนอ่ะ
ผมปาสโมกหรอก
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
อ๋อเขาย้ายขึ้นไปข้างบนตรงฮอเราอะ ข้างล่างนี้
อยู่หน้าพี่สามตัวโละโทษที เขานั่งแอบอยู่ดิ
มันสองตัวพี่สองตัวไม่ใช่ล่างไง
ขอบคุณครับ
แถวหิน
เห็นรอยเท้ารอยเดียวไงเมื่อกี้ โดดลงมามีสองตัว
สงสัย AK เริ่มไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้ยากถ้าเอเคต้องไกลๆเลยอะ ถึงจะโอเค
Chip terminal is almost ready.
อะ
ผมก็ว่างั้น
ของแต่งใส่แม็กลั่นเร็วแล้วก็ใส่ ไอ
เรา
ใส่ลำกล้องอะไรนะมาร์กแมน
ยังไม่กล้าขับฮอว่ะ เดี๋ยวเราต้องเข้าวง
The safe zone is collapsing.
สองตัวที่เข้าหลังเราพี่ยิงน็อกไว้ตัวหนึ่งนะ
เอ้ยมอไซค์
ยิงหรือเปล่า
โอเค
Airdrop has been delivered.
เมื่อกี้ยิงไปสอง คนไม่เห็น
The last revived flight will arrive in 1 minute.
เข้าวงดีกว่า โอ้มีนอนอยู่ตรงนี้
โหดร้ายอะลงเอา JK ยัดเขาอะเมื่อกี้
<laughs> มาก็ตบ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 
อุตส่าห์นอนแบบสบายๆ
เอาชัวร์เอาชัวร์ไว้ก่อน
เออเอ้ยแต่มุม ไม่ค่อยสวยเลย อุ๊ยอุ๊ย
Down to the last 5 teams.
เงียบ อ๋อโซนนี้ฮะ เดี๋ยวลงพี่กระป๋อง
<laughs> ไอหลังหินตรงนี้มีตัวหนึ่งนะ เห็นอยู่
เล่นสไนฮะ
เอ้า
เฮ้ยเข้าหัวเลย
ไม่นะ ผมมาแล้วพี่
Airdrop.
เออ ผมก็ไม่ได้อยู่นิ่งเลย
ระเบิด ระเบิดหย่อนมาแปะ
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
เขาเล่นสโมกอะไม่กล้าเข้า
อ๋อโอเคจะได้ไม่ป่า
The safe zone is
อยู่ฝั่งนี้พี่
ยิงหลังพี่ว่าอยู่
ในอยู่ขวา
อ่าเห็นละ
ที่นี้หมดฮะ เดี๋ยวที่ใหม่
โอ้
ที่นี้คือที่เดิมที่เรายิงตรงเข่าตรงเมื่อกี้
อ่า น่าจะตีไอ้ที่จอดรถตอนแรกอะตรง airdrop อะ เอ๊ะเสียงขวาโอะตรงแถวนี้ ตัวปะ หนึ่ง
ไม่ใช่
อ่ะ
Only two teams left, getting close to victory.
โอเค 4 5 6เหลือ2 ต่อ 4คุณบางโดน
ที่หน้าบาง
บางโดนอ้อมหลัง
บางระวังซ้าย
เดี๋ยวขอเน็ต โดนเน็ต สวยฮะ
ตัวนี้คือตัวที่สไนโอ
อ่า
We have a winner.
อุ้ย
โอเค
<laughs> โอ้โหหลุย
หลุย
<laughs>
เอ้คู
พุ่งเข้าไปยัดเลย
หลุยมีสิ่งนั้นนะ อย่างเดือด
โอเคครับขอบคุณคร
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ับ
พี่
ยิงน้อยแต่ก็ยิงนะ
ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันโอ้2 ทุ่มพอดีเลย
เดือดจัดเลย
เออมันเลยโอเคนะ
สวัสดีครับพี่โอ
รีบไงพอดีมีคนรีบ
ไม่ได้หา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบดึกเดี๋ยวผมมาใหม่พี่
ดูขออยากดูตอนเดือดไงก็เลยจัดให้
ใช่ไหมเออโอเคเดี๋ยวตอนดึกเจอกันครับเนาะ
ครับ
จริงครับ
ขอบคุณมากครับทุกคนเดี๋ยว 4 ทุ่มมาอีกรอบ
ขอบคุณครับ